ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากบริษัท วีเอ็นยู ค่ะ เราเป็นบริษัทที่ช่วย support ผู้ประกอบการในการแสดงสินค้าสำหรับผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งทั้งสองงานนี้เนี่ยก็จะจัดพร้อมกันในวันที่ 10-12 มีนาคมปี พศ 2569 ค่ะ ที่ไบเทคที่กรุงเทพนะคะ โดยที่งานนี้เนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นธุรกิจในด้านของสุขภาพสัตว์ แล้วก็รวมไปถึงอาหารสัตว์ในหมวดหมู่ของปศุสัตว์ค่ะ ซึ่งก็จะจัดควบคู่กันกับงานเกษตรนะคะ โดยที่เน้นเรื่องของเทคโนโลยีที่ช่วยในการสนับสนุนการเลี้ยงการทำสวนครอบคลุมทั้งพืชสวนพืชไร่ แล้วก็รวมถึงพันธุ์ดอกไม้ค่ะ โดยงานนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ B2B ค่ะเราซึ่งตัวงานทั้งสองงานนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตร จากกรมปศุสัตว์ แล้วก็รวมไปถึงสมาคมที่เกี่ยวข้องทั้งสายสัตวแพทย์ สัตวบาล อาหารสัตว์ แล้วก็การเกษตรค่ะ งานนี้ก็จะเป็นการ ออกแสดงสินค้าของทั้งบริษัทจากทั้งไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยค่ะ อย่างงานฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่เรามีสมาคมสัตวแพทย์จากญี่ปุ่นค่ะ มาร่วมแสดงสินค้า เอาเทคโนโลยีความรู้น่าสนใจจากญี่ปุ่นมาช่วยกันเผยแพร่ด้วย แล้วก็ส่วนของฝั่งเกษตรอะค่ะ ปีนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำฟาร์มการทำสวนของผักแล้วก็รวมไปถึงทุเรียนที่เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
ครับยินดีครับ ผมที่บ้านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านปศุสัตว์
ค่ะ ค่ะ เป็นพันธุ์ไหนคะ ทั้งหมูทั้งไก่วัวด้วยไหมคะ
ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นงานนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีบริษัททั้งผู้ผลิตจัดจำหน่ายตัวแทนนำเข้าทั้งไทยต่างประเทศเลยค่ะ
เพราะว่า เราทำฟาร์มแต่ละเราทำฟาร์ม วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเราก็ต้องใช้เยอะนะ
อ่า
มันมีหลายตัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของการป้องกันโรคสัตว์ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างปีนี้ก็จะมีหลายสมาคมเหมือนกันที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการรักษาโรคการใช้ยา การดูแลในเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็มีครบครันภายในงานนี้เลย
โอเค
ค่ะ
โอเค
ถ้าท่านสะดวกวันที่
เข้าใจ
10 ถึง 12 ก็สามารถเรียนเชิญมาเยี่ยมชมงานของเราได้ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวคงได้เจอกันเนาะในบูธนะ
ได้ยินดีค่ะยินดีเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ